ยินดีต้อนรับค่ะ เข้าสู่ Random ที่บีบเค้นหัวใจนะคะ เป็น Random ที่ใครบังเอิญมาเจอให้รู้ไว้ว่า ถ้าจิตใจคุณอ่อนไหวเกินไปให้ข้ามคลิปนี้ไปได้เลย ที่ที่ฉันเคยยืนมีคนยืนแทนที่ฉันแล้ว ของที่เป็นของฉันมีคนอื่นใช้ไปแล้ว นั่นหมายความว่าคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่จะต้องสูญเสียความสัมพันธ์และเขาเป็นฝ่ายที่นำใครสักคนหนึ่งมาแทนที่คุณใช้ทุกสิ่งทุกอย่างของของคุณ หรืออาจจะเข้ามาอยู่ในจุดที่คุณเคยอยู่แล้วก็ได้ พลังงานของคลิปนี้นะคะ เป็นพลังงานลบแรงกระแทกสูงอยู่พอสมควรนะ เพราะมันเป็นเรื่องจริงที่คุณอาจจะต้องน้ำตาไหล หรืออาจจะเป็นเรื่องจริงในอดีต หรือกำลังอาจจะเกิดขึ้นในเวลาปัจจุบันส่งผลต่อดวงของคุณในอนาคตอย่างไรก็ตามถ้าเป็นพลังงานลบฟังฟังไว้แล้วก็กองเอาไว้ตรงนี้นะคะ ไม่ต้องไปคิดให้มันเป็นเรื่องราว ให้ไปคิดให้มันเป็นความกังวลใจนะคะ เอาถือซะว่าเรามาฟังเพื่อฝึกจิตของเราให้เข้มแข็งก็แล้วกัน มาค่ะ ชาวธาตุไฟเจ้าของคลิปพลังงานนี้นะคะ เป็นคนที่อยู่ในกลุ่มราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนู ลัคนาเมษ ลัคนาสิงห์ ลัคนาธนู ฟังพลังงานของคลิปนี้ ไม่บอกเป็นราศี ไม่บอกเป็นนักษัตร แต่บอกว่าคุณคือพลังงานของเมษสิงห์ธนูนะคะ เรามาฟังกันค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ เข้าสู่โลกแห่งความเชื่อ โลกแห่งความมหัศจรรย์ของอาจารย์วาสนา Amazing Tarot นะคะ เราจะใช้พลังงานของ Random คลิปนี้บอกกล่าวว่าในเมื่อมันเป็นแบบนี้แล้ว เขาคิดอะไรอยู่และผลลัพธ์นี้เราควรจะตัดสินใจอย่างไรอ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะคะไพ่เล่าเรื่องใช่เรื่องของคุณไหม ถ้าไม่ใช่วางกองไว้ทิ้งเอาไว้ตรงนี้ ไม่ต้องเก็บมาให้เป็นเรื่องราวบาดหูบาดตาบาดใจนะคะ ฟังฝึกจิตค่ะอ่ะ ที่ที่ฉันเคยยืนพลังงานของคุณที่ได้ฟังหัวข้อนี้เป็นอย่างไร มีคนยืนแทนที่ฉันแล้วและใช้ทุกสิ่งทุกอย่างของฉันแล้ว พลังงานของคุณคือ รักที่สุด เกลียดชังที่สุด เป็นของคู่กัน คุณไม่มีเส้นตรงกลางระหว่างความรักน้อยรักมาก คุณมีแต่รักมากแล้วก็เกลียดมาก พลังงานของคลิปนี้นะคะ เป็นพลังงานที่คุณรู้สึกว่าคุณรักเขาด้วยใจจริง ด้วยความบริสุทธิ์ใจแต่สิ่งที่คุณได้รับกลับเป็นความว่างเปล่า และทุกสิ่งทุกอย่างมันกลายเป็นฝันสลาย คุณมองเขาเป็นเนื้อคู่ คุณมองเขาเป็นความรัก คุณมองเขาคือที่สุดของความสัมพันธ์ พอคุณได้ยินคลิปนี้แล้วคุณรู้สึกว่าฉันอยากรักตัวเองให้มากกว่านี้ ยังไงดีคะ ในเมื่อคุณอยากรักตัวเองให้มากกว่านี้ ยังไงดีคะ เราไปดูกันก่อนไหมคะว่าเพราะอะไรเขาถึงตัดสินใจ แล้วไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอว่าบ้านหลังนี้อาจจะเป็นบ้านที่ฉันกับคุณเคยอยู่ ห้องห้องนี้ฉันเคยมาอยู่กับคุณ ร้านอาหารร้านนี้ฉันเคยมานั่งกินข้าวกับคุณ โต๊ะเก้าอี้ตัวนี้มุมนี้เป็นมุมประจำของเรา แล้วตอนนี้มันไม่ใช่ฉันอีกต่อไป คุณคิดอะไรอยู่ เขามองว่าสิ่งที่ผ่านไปแล้วก็คือผ่านไปเลย สิ่งไหนที่มันเป็นสิ่งที่เขาเคยใช้ชีวิตอยู่กับคุณแล้วมันเป็นสิ่งที่ดี เขาก็อยากให้คนใหม่ของเขาได้สัมผัสในสิ่งนั้น ดังนั้นคุณไม่แปลกค่ะที่คุณจะเจอพลังงานที่ว่า อะไรที่ไหนที่คุณเคยไป ร้านไหนที่คุณเคยนั่ง เขาก็จะพาความสัมพันธ์ครั้งใหม่ที่ได้จบสิ้นกับคุณไปแล้วนะ เป็นความสัมพันธ์ครั้งใหม่และเป็นคนใหม่ไปในจุดนั้น เพราะเขารู้สึกว่าคุณเคยมีความสุข เขาก็มองว่าที่นี้น่าจะตอบโจทย์ความสุขให้กับคนใหม่ได้ เขาสามารถที่จะเปลี่ยนความรู้สึกของตัวเอง แล้วแต่ทิศทางของความรัก เขาไม่ได้มีภาพซ้อนทับที่เกี่ยวกับคุณเลย เขามีแต่รู้สึกว่าต้องปรับตัวเข้าหากับความรักใหม่เท่านั้นเอง ไปต่อนะคะ นี่คือสิ่งที่เขาคิดนะ เขามองว่าเมื่อสิ้นสุดความสัมพันธ์กับคุณไปแล้ว พลังงานมันก็คือที่สิ้นสุด และเขาเชื่อว่าสักวันหนึ่งคุณก็น่าจะ จิตสุขภาพจิตใจดีขึ้น มีความรักใหม่นะคะ เขามองเขาก็อยู่ในส่วนของเขา คุณก็อยู่ในส่วนของคุณ แต่ว่าเขามองอีกว่าอะไรที่มันเป็นเหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้มันก็สามารถ เก้าอี้ตัวนี้มุมนี้เขาเคยนั่งกับคุณ แต่เขาก็มองว่าเมื่อความรักสิ้นสุดเขาก็มีสิทธิ์ที่จะใช้นั่งกับคนอื่นได้ มันคือ มันคือการโยกย้าย มันคือการเปลี่ยนทิศ เปลี่ยนทาง เปลี่ยนชีวิต เปลี่ยนอะไรไปแล้ว ก็ไม่เห็นเป็นไรที่มันจะซ้อนทับ แต่ว่าเป็นคนใหม่ที่มาซ้อนทับในสิ่งที่คุณกับเขาเคยมาเที่ยวกัน อาจจะเป็นคุณหรือเปล่าที่คิดไปเอง เขามองว่าเขาปกติชีวิตต้องเดินหน้า เขามองว่าเขาไม่จำเป็นที่ต้องคิดอะไรมากมาย เขาตัดสินใจที่จะทำอะไร เขาก็จะตัดสินใจแบบนั้น เขาก็ยังคิด เขาไม่ได้คิดว่าตัวเองแย่นะ เพราะเขามองว่ามันพอสิ้นสุดกับคุณแล้ว อะไรก็ตามที่ที่คุณเคย อาจจะเคยสัมผัส เคยชมเขาว่าเวลาที่เขาพาคนใหม่ไป มันไม่ได้มีภาพซ้อนทับของคุณเลย มันก็เป็นชีวิตของเขาที่เดินหน้าต่อไปกับความสัมพันธ์อันใหม่ และก็ไม่แปลกที่บางครั้งอ่ะ คุณอาจจะโลกมันกลมที่เหวี่ยงคุณกับเขา และใครสักคนหนึ่งมาเจอกันในสถานการณ์ที่มันเป็น มันเป็นที่ที่คุณเคยมา แต่เขาได้พาคนอื่นมาด้วย มันอาจจะเป็นเหตุการณ์ที่คุณวันหนึ่งจะ จะได้เจอหรือว่าได้พบเห็น ไพ่ขึ้นมาเป็นหมายเลขศูนย์ค่ะ เขามองว่าทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อเมื่อเปลี่ยนถ่ายเปลี่ยนพลังงานเปลี่ยนคน สิ่งของเข้าของมันก็ไม่เห็นเป็นไรที่คนอื่นจะเข้ามาแทนที่คุณนะ มันเป็นมันก็มันคือวิชีวิตอะค่ะ เขามองแบบนี้ ดังนั้นเขาไม่ได้คิดอะไรเยอะ ไม่คิดมาก ไม่ละอายใจ สบายสบาย มองว่าเป็นเรื่องปกติ ไม่ได้มีจุดที่แอบคิดถึงคุณนะคะ ถ้าคิดถึงคุณก็คงไม่พาไปจุดนั้น เขาเลือกที่จะเข้าใจว่าชีวิตมันต้องเดินหน้า ชีวิตมันต้องไปต่อ อืม เขามองว่าทุกอย่างมันก็มีที่สิ้นสุด เขามองว่าความรักเนี่ยมันมี มี การเปลี่ยนแปลง มัน มันสามารถที่จะ เอ่อ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอะไรประมาณนี้ค่ะ เขาก็มองในมุมของเขาอะเนาะ เขาก็ไม่ได้คิดละอายใจ เขาก็ไม่ได้คิดว่ามันจะต้องเป็นตาบาปอะไรมากมาย เขาก็มองว่าเขาก็ทำทุกอย่างปกติ อะไรแบบนี้นะคะ คนเรามันก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะ เวลาที่เรามีความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่เนี่ย มันก็มีมุมแบบนี้ ดังนั้นขอให้คนที่ฟังคลิปนี้อยู่ได้เข้าใจพลังงานของเขาว่าเขาไม่ได้คิดมาก และไม่ต้องหาเหตุผลเนาะว่าเพราะอะไรเขาจะต้องพาไปร้านนี้ที่คุณเคยนั่ง ทำไมจะต้องพาคนอื่นมาห้องที่แบบ คือทุกสิ่งทุกอย่างอะ คนแค่หายค่ะ แต่เรื่องราวมันก็แค่สถานที่มัน มันก็แค่สถานที่ที่เขาก็สามารถบรรจุเรื่องราวใหม่ๆมาลงได้เนาะ มันก็เหมือน มันก็เหมือนอะไรที่มันวนเวียนเป็นวนเวียนเป็นวงกลมอย่างนี้ละค่ะ อ่ะ มาดูพลังงานของคุณกันดีกว่าเนาะ ว่าคุณพอคุณได้ฟังผลของความรู้สึกความคิดของเขาแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงนะ ถ้าโชคชะตานำพาให้คุณมาเจอคลิปนี้หรือความบังเอิญใดๆก็ฟังไว้เป็นแนวทางนะคะ ไม่ได้ชี้นำให้กังวลใจ ปล่อยวาง ช่าง ช่างเขา ช่างเราเนาะ อ่ะ เราไปดูพลังงานที่คุณได้เห็นหัวข้อนี้นะคะ ดีละ ดีเลย โอเค สบายใจละ โอเค เป็นแบบนี้ โอเค ได้เรื่อง ได้ราว ฉันจะได้ move on จริงๆ คุณควร move on ตั้งนานแล้ว ไม่ใช่มา มาฟังคลิปนี้แล้วก็ move on นะคะ พลังงานของคุณคือคุณต้อง move on เป็นคนใหม่ เกิดใหม่ มีชีวิตใหม่ที่ดีนะคะ เขาไม่ได้คิดอะไรมากมาย เก้าอี้ก็คือเก้าอี้ โต๊ะก็คือโต๊ะ ร้านอาหาร ร้านนี้ก็คือร้านอาหาร เขาจะพาคนใหม่คนที่สอง สาม สี่ ห้า มันก็เป็นเรื่องของเขา แล้วเขาก็ไม่ได้คิดอะไร ดังนั้นคุณ move on ค่ะ คุณอย่า อย่าให้มันเป็นอุปสรรคในการที่จะมองหาความรักใหม่ มองให้มันเป็นเรื่องราวของว่าวันหนึ่งมันคุณรักเขาคนนี้แล้วมันไปกันไม่ได้มันก็จบ ต่อให้เขาผิดผิดหนักหนาสาหัสก็ช่างเขาไปนะคะ เพื่อให้คุณจะได้มี The Sun ในมีชีวิตใหม่ที่ดี ดวงของคุณไม่ใช่ดวงอับแสงนะคะ ดวงของคุณไม่ใช่ดวงที่จะสิ้นไร้ไม้ตอกและดวงคุณไม่ได้หมดหนทางที่จะมี แสงเจิดจรัสในตัวเองนะ ดวงคุณยังมีหน้าที่การงานที่ดีนะคะ มีองค์ความรู้ความสามารถ มีศักยภาพ เพียงแต่ว่าตัวคุณมักจะมีดาบให้กับตัวเอง ก็คือมักจะตั้งอุปสรรคว่าทำไม ทำไมเขาทำแบบนี้ ทำไม ทำไมเราต้องมาเจอกันในร้านอาหารที่เราเคยมานั่ง แต่เขาพาคนอื่นมา ช่างเขา เออ เราก็กินของเราไปอร่อยอร่อย เพราะถึงเวลาจ่ายเงินเขาไม่ได้มาจ่ายให้เรา ช่างเขา มองเขาเป็นอากาศธาตุนะคะตำนี่ค่ะโชคชะตาบอกว่ามันเป็นเรื่องราว มันเป็นวัฏจักร มันไม่ใช่วัฏจักร มันเป็นโลกมันกลมอะค่ะ บางทีมันก็เจอกันได้ ก็ ก็ช่างเขา ช่างเรา ไม่ทักก็คือไม่ทัก เห็นก็จะมองรู้สึกว่าเหมือนไม่เห็น ไม่มีอะไรที่ต้องทำให้ใจเราต้องระคายเคือง ถ้าเห็นจะไม่ทักก็เรื่องของเรา มันเป็นสิทธิ์ของเรา เขายิ้มเราไม่ยิ้มกลับ มันก็เป็นสิทธิ์ของเรา ถ้าเราตัดสินใจว่าเขา ถ้าเราไม่ให้ค่าเขาเนาะ ดวงของคุณมันมีเกณฑ์โลกกลมนะ มันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้น มันมีโอกาสที่จะไปเจอเขาในสถานที่ที่เราเคยมีความสุข มันมีโอกาส ดังนั้นตั้งรับเอาไว้ ไพ่สามดาบค่ะ อย่าจองจำตัวเอง อย่าคิดมาก อย่ากัง อย่าไป ไปสนใจเขา แล้วก็อย่าให้อุปสรรคของความรักเก่ามันทำให้คุณไม่กล้ามีรักใหม่ มันคือวิบากกรรมช่วงเวลาหนึ่งบทบาทหนึ่งที่เข้ามาเป็น เป็นเคราะห์เข้ามาให้คุณได้ทดสอบความรู้สึกแล้วกัน ถือว่าเป็นแบบนี้นะคะ คุณจะได้พบเจอความรักครั้งใหม่แน่นอน ขอให้คุณมีกำลังใจที่ดี ขอให้คุณมีพลังงานที่ดี แล้วอย่ากลัวความรักไปก่อน อย่ากลัวการเริ่มต้นนะคะ คุณจะได้พบเจอความรัก จะได้เรียนรู้ นาฬิกาชีวิตของคุณจะเริ่มต้นกับความรักครั้งใหม่อยู่แล้วนะคะ ความรักของคุณจะมีเกณฑ์อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาหรือเป็นคนเป็นคนที่อยู่คนละทิศละทางกับเรานะคะ แต่อาจจะโคจรมาพบเจอกันในสายการทำงานนะคะ วงโคจรของคุณจะเป็นเรื่องของการสื่อสารการทำงาน อาจจะเป็นรักออนไลน์ รักทางไกลนะคะ หรือว่ารักระหว่างการติดต่อ พูดคุยในเรื่องของงาน การไปประชุมสัมมนานอกสถานที่ การประชุมสัมมนาต่างแดน มีเกณฑ์พบเจอความรักค่ะ สิบดาบค่ะ พอมีรักแล้วอย่า อย่า อย่าขาดความมั่นใจ พอมีรักแล้วอย่าคิดมากกังวลใจ พอมีรักใหม่อย่าไปคิดว่ารักใหม่จะจบแบบรักเก่า ให้เดินหน้าอ่านหนังสือเล่มใหม่ เปิดไปทีละหน้าเรียนรู้กันไปใส่ใจกันไปตอนจบเป็นยังไงอยู่ที่ปัจจุบันที่เราจะประคองความสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นคุณเป็นคนคิดมาก ย้ำคิดย้ำทำ ยิ่งมีชะงักปักหลังในเรื่องของความรักที่ไม่สมหวังยิ่งคิดมาก พอรักมากก็คิดมาก พอคิดมากก็กลายเป็นความไม่เป็นสุข ดังนั้นต้องระมัดระวังค่ะ ไพ่ใบต่อมานะคะ ความรักถ้ามันสูญไปแล้วนะคะ ตะวันมันยังขึ้นนะ อยู่ที่ปลายท้องฟ้าปลายทะเล ดังนั้นถ้ารักมันจบ ชีวิตเราก็ยังเริ่มต่อไป ความรักคุณก็สามารถเกิดขึ้นได้ใหม่ และถ้ามันจะจบอีกความรักก็เกิดขึ้นได้ใหม่นะคะ มันมีเรื่องของไพ่ในตำแหน่งกลางดวงชะตาเนี่ยของคุณอ่ะเป็นวงล้อแห่งโชคชะตาหรือเป็นวงล้อแห่งแห่งดวงเป็นวงล้อแห่งความรักเป็นวิถีของความรักถ้ามันขึ้นแบบนี้นะคะแนะนำว่าให้ให้คุณเนี่ยนะคะ เขาเรียกว่าทำบุญนะคะทำบุญกับเด็กแรกเกิดทำบุญกับ โรงพยาบาลทำบุญเครื่องมือแพทย์ทำบุญห้องคลอดทำบุญเกี่ยวกับมูลมูลนิธิเด็กพิการซ้ำซ้อนหรือว่าทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของ เด็กกำพร้าเนี่ยจะสร้างบุญสร้างกุศลแล้วก็อาจจะเป็นสิริมงคลแม้กระทั่งการแก้เคล็ดดวงความรักคุณได้ด้วยลองทำดูนะคะเผื่อว่า เข็ม นาฬิกาชีวิตของคุณอาจจะได้ก้าวข้ามผ่านอุปสรรคหรือสิ้นสุดและได้พบเจอความรักที่ดีค่ะนี่คือภาพรวมพลังงานที่เปิดเป็นคลิปพิเศษให้กับชาวธาตุไฟหัวข้อที่คุณขอมาที่ที่ฉันเคยยืนมีคนมายืนแทนที่ฉันแล้วแต่คุณ move on ไม่ได้เพราะคุณเป็นคนคิดมากกังวลใจพอจะมีรักครั้งใหม่ก็คิดมากกังวลใจดังนั้นไม่แปลกที่จะกังวลใจแต่แปลกตรงที่เอารักเก่ามาทำให้กลัวว่ารักใหม่จะเหมือนรักเก่าอันนี้คือแปลกและอันนี้คือวิถีชีวิตที่มันจะพัวพันและพลวันเพราะคุณเป็นคน เป็นคนจัดการให้มันพลวันแล้วไอ้คนเนี้ยพอตัวดีเนี่ย หรือแม่ตัวดีที่สิ้นสุดไปแล้วเขาไม่ได้มายุ่งแล้วค่ะ แล้วรักครั้งใหม่ของคุณเป็นรักใหม่ด้วยไม่ใช่รักเก่า return ด้วยดังนั้นตัดจบ สิ้นสุด โละทิ้ง เดินหน้าหาความรักใหม่นะคะชาวธาตุไฟเป็นพลังงานให้ค่ะใครชื่นชมหรือได้พลังงานจากคลิปนี้สามารถกดปุ่มหัวใจปุ่ม Super Thanks นะคะรูปหัวใจตัว S ใต้คลิปนี้เลื่อนระดับการเอ็นดูช่องสนับสนุนช่องได้เลยนะคะ ด้วยปัจจัยของความน่ารักที่คุณอยากจะหยิบยื่นให้อาจารย์ยินดีนะคะเพราะว่าทาง YouTube จัดทำขึ้นให้แล้วก็เหมือนเป็นการให้กำลังใจกับผู้สร้างสรรค์เนาะหรือใครจะแชร์เป็นพลังงานนะคะก็แชร์เปิดดวงเปิดชะตาเปิดปาฏิหาริย์ได้เลยนะให้คุณได้ ไขนาฬิกาชีวิตให้ไปในทิศทางที่ดีอย่างมีความสุขค่ะวันนี้ลาไปก่อนกับคลิปสั้นๆกับหัวใจและก็หัวข้อหนักๆแบบนี้ที่ที่ฉันเคยยืนมีคนยืนแทนที่ฉันแล้วเมื่อรู้แล้วก็ปล่อยวางและเดินหน้าหาความรักใหม่นะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะสวัสดีค่ะ